สวัสดีครับ วันนี้ช่องปลูกไม้มงคลเสริมโชคลาภก็ได้นำวิดีโอชุดใหม่ๆมาให้ท่านได้รับชม กันต่อเนื่องนะครับวันนี้ก็จะมานำเสนอเรื่อง ต้นลิ้นมังกรนะครับต้นลิ้นมังกรเนี่ยชื่อพื้นเมืองว่าลิ้นนาคา บางพื้นที่ก็เรียกว่าว่านงาช้างบางพื้นที่ก็เรียกว่าว่านหางเสือ การใช้ประโยชน์ก็เป็นไม้ดอกและเป็นสมุนไพรได้ครับรักษาโรคได้ ต้นลิ้นมังกรเนี่ยมีความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ปลูกและบ้านที่อยู่อาศัย คนไทยโบราณเชื่อว่าบ้านใดปลูกลิ้นมังกรไว้ที่บ้าน จะช่วยป้องกันภัยอันตรายจากสิ่งไม่ดี นอกจากนี้บางคนยังเชื่อว่าการปลูกลิ้นมังกรไว้บริเวณรอบบ้านจะช่วยป้องกันสัตว์เลื้อยคลานต่างๆที่จะเข้ามาทำอันตรายเราได้นะครับ ต้นลิ้นมังกรนี่ เป็นไม้ประดับที่มีใบขึ้นหนาเบียดกันหนามากนะ ลิ้นมังกรมีอีกชื่อหนึ่ง เรียก อีกชื่อหนึ่งว่าหอกพระอินทร์ซึ่งเป็นอาวุธชนิดหนึ่งของพระอินทร์ในการต่อสู้ ปกป้อง ต่อสู้กับศัตรูภายนอก หลายคนเชื่อว่าลิ้นมังกรเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ เป็นไม้ที่มีความสำคัญ ของพระอินทร์ในสมัยพุทธกาล ต้นลิ้นมังกรเนี่ยสรรพคุณทางยาก็ ใบของลิ้นมังกรเนี่ยจะมีรสขม สรรพคุณแก้อาการเจ็บคอ บำรุงปอด แก้โรคติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ โดยการใช้ใบ มาตำหรือขยี้ และนำไปทาหรือไปพอกบริเวณที่เป็นแผลอักเสบช่วยให้อาการทุเลาลงได้ครับ ลิ้นมังกรมีคุณสมบัติ ช่วยฟอกอากาศบริเวณรอบๆให้มีคุณภาพอากาศที่ดีขึ้นช่วยดูดซับสารพิษไอระเหยประเภท ฟอร์มาลดีไฮด์โลทูซีน คลอโรฟอร์มและก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ และสารพิษอื่นๆที่มาจากสีทาบ้านหรือสีเฟอร์นิเจอร์สีเครื่องถ่ายเอกสารอะไรพวกนี้ก็สามารถฟอกให้เป็นอากาศบริสุทธิ์ได้ ลักษณะทั่วไปของต้นลิ้นมังกรนะลักษณะของต้นเนี่ย เป็นหัวหรือเง่าอยู่ใต้ดินนะครับ เกิดจากหัวที่โผล่ออกมาพ้นดิน กบกันเป็นกอครับ ส่วนใบเนี่ย เป็นแท่งกลมยาวใบแบนกว้าง ปลายคมแข็งหนาเป็นมันขอบใบเรียบใบกว้าง ประมาณ 4-7 เซน สูงประมาณ 30-60 เซนติเมตรนะครับ ใบมีสีเขียว จนถึงสีเขียวเข้ม บางสายพันธุ์นะใบมี ขอบเป็นสีเหลือง ลักษณะทั่วไป ของดอก ลิ้นมังกรเนี่ยมักจะออกดอกในช่วงเดือนมีนาถึงพฤษภาคม ดอกมีสีขาว หรือสีเขียวอ่อน และมีกลิ่นหอมนะครับ ดอกมี5 กลีบ ขนาดประมาณ 1.5 เซนติเมตรเรียงกันเป็นแนว ตามชั้นของก้านดอก สามารถจำแนกออกดอกออกเป็นได้3ประเภทลักษณะ ต้นลิ้นมังกรมีการขยายพันธุ์ที่ไม่ยากไม่ยุ่งยากมากมีหลายวิธีครับในการที่จะขยายพันธุ์ วิธีแรกก็คือแยกหน่อเอาออกมาปลูกนะ วิธีสองก็ปักชำเอาใบครับ ตัดใบก็มาสามารถเพาะชำให้ขึ้นได้นะครับ วิธีคือการเพาะเมล็ด การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อก็ทำได้ครับ4วิธีเนี่ยครับ สำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้ ถ้าท่านมีประโยชน์ก็เห็นมีประโยชน์ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผมขอจบวิดีโอไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ